ห้าผู้เฒ่าคือเราผู้ที่กุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลก พวกเขาสามารถออกคำสั่งกับกองทัพเรือและไซเฟอร์โพลได้ พวกเขาจะจัดการใคร จะทำสงครามกับใคร จะทำลายล้างเกาะไหน จะปกปิดข่าวแบบไหน ต่างก็ทำได้สบายๆ ซึ่งห้าผู้เฒ่าจะมีอำนาจที่ทัดเทียมกัน พวกเขาจะคอยสั่งการอยู่ในห้องแห่งอำนาจบนแมรี่จัว แต่ทว่าแท้จริงแล้วห้าผู้เฒ่าไม่ใช่คนที่มีอำนาจสูงสุดดังที่ทุกคนเข้าใจ เพราะอาจารย์โอดะได้เฉลยแล้วว่าห้าผู้เฒ่าเป็นผู้รับใช้และฟังคำสั่งของอิม บุคคลที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ว่างเปล่าที่ไม่น่าจะมีใครได้นั่ง อิมนี่แหละคือผู้ปกครองโลกตัวจริงเสียงจริง แถมอาจจะเป็น last boss ด้วยนะ ในมังงะเราจะเห็นห้าผู้เฒ่านั่งคุยกันและออกคำสั่งกับทหารเรืออยู่บ่อยครั้ง แต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าพวกเขาเหล่านี้ที่มีอำนาจล้นเหลือจะเก่งกาจขนาดไหน มีพลังอะไร พวกเราตั้งคำถามประมาณนี้มานานมาก และในที่สุดอาจารย์โอดะก็ได้เปิดเผยพลังของเหล่าห้าผู้เฒ่าออกมาสักทีนะครับ เมื่อในมังงะตอนที่ 1110 ได้เปิดเผยให้เห็นร่างอสูรของเหล่าห้าผู้เฒ่าครบทุกคน แถมบางคนยังได้โชว์เท่จนกลายเป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักอ่านหลายคนด้วย สรุปแล้วพวกห้าผู้เฒ่าทุกคนมีพลังสายโซออนพันสัตว์มายาแน่ๆครับ พวกเขาจะมาในตรีมอสูรภูตผีของญี่ปุ่น หรือเราเรียกว่าโยไก โยไกในภาษาของญี่ปุ่นจะแปลว่าอสูรกายหรือปีศาจ ซึ่งโยไกอาจจะนำโชคลาภหรือรางร้ายมาก็เป็นได้ โยไกเป็นอสูรมาจากภพภูมิอื่นที่มาอาศัยอยู่ในโลกของมนุษย์ พวกมันจะมีอิทธิฤทธิ์ที่แตกต่างกันออกไป ในบันทึกหรือคำบอกเล่าต่างๆของผู้คน บ่อยครั้งที่มักจะพบเจอโยไกที่มีลักษณะคล้ายกับสัตว์ สรุปก็คือโยไกส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของผีสัตว์นั่นเอง ซึ่งเหล่าห้าผู้เฒ่า ผู้กุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลกที่มีนามดุจดังเทพเจ้า กลับมีพลังเป็นปีศาจซะงั้น อาจารย์โอดะจะสื่อถึงอะไรกันแน่ จะสื่อว่าแท้จริงแล้ว โลกถูกปกครองด้วยปีศาจอย่างนั้นเหรอ หรือจะสื่อว่าพวกสูงศักดิ์เหมือนเทพ แท้จริงแล้วเลวร้ายดุจดังปีศาจ แม่ไอเดียของอาจารย์โอดะยังคงสุดยอดเหมือนเดิมเลย วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าห้าผู้เฒ่าแต่ละคนจะมีพลังอะไรกันบ้าง พวกเขาจะมีพลังอสูรแบบไหน และจะแข็งแกร่งขนาดไหน เรามาดูกันเลยครับ มาเริ่มจากคนแรกเลย 5 ผู้เฒ่าผู้ที่มีบทเยอะที่สุดในตอนนี้ เซนเจกาเซียแซนเทิร์นเทพนักรบแห่งวิทยาศาสตร์และกลาโหม เซนเจกาเซียแซนเทิร์นชายแก่มีหนวดเหมือนม็อบถูพื้นที่เปิดตัวพลังเป็นคนแรกในบรรดา5ผู้เฒ่า ลุงแกก็จะมีพลังกิวคิหรืออสูรงัวครับร่างอสูรของลุงแกก็จะมีลักษณะเป็นแมงมุม8ขา มีเขางัวอยู่บนหัว พลังความสามารถของลุงแกที่เราเห็นก็จะมี พลังการฟื้นฟูตัวอย่างกับเป็นอมตะ พลังจ้องมองสะกดไม่ให้ศัตรูขยับได้ แล้วก็พลังพิษเน่าเปื่อยครับ ลุงแกนั้นแข็งแกร่งชนิดที่ว่า แค่จ้องมอง พ่อหนุ่มซันจิค่าหัวเกินพันล้านไม่สามารถขยับตัวได้เลย กิวคิหรืออสูรงัว เป็นโยไคของญี่ปุ่นที่ผสมระหว่างงัวกับแมงมุม มันจะมีลักษณะคล้ายงัวตั้งแต่หัวขึ้นไป ส่วนร่างกายจะเป็นแมงมุม ว่ากันว่ากิวคิเป็นโยไคที่มีพลังในการพ่นพิษ แถมมันยังโหดหลายชอบกินมนุษย์อีกด้วย นอกจากนั้นมันยังมีพลังที่จะทำร้ายจิตวิญญาณของคนด้วยการจ้องมอง แม่เป็นปีศาจที่น่ากลัวซะจริง 5ผู้เฒ่าที่เท่ที่สุดในตอนนี้ เซนอิธานบารอน วินาสึจูโร่ เทพนักรบแห่งการคลัง เซนอิธานบารอน วินาสึจูโร่ ตาแก่สวมแว่นมีดาบข้างกาย และแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นๆ ลุงแกจะเปิดตัวพลังครั้งแรกในมังงะตอนที่ 1110 ลุงแกเปิดตัวได้อลังการมากโผล่มาแค่แป๊บเดียวก็วิ่งรอบเกาะไปจัดการแปซิฟิต้าได้เกือบครึ่ง โดยใช้เวลาไม่กี่วินาทีเอง แม่โหดจริงๆ ลุงเอ๋ย เซนอิธานบารอนวินาสึจูโร่จะมีพลังเป็นบาคตสึหรืออาชาโค้งกระดูก ร่างอสูรของอิธานบารอนก็จะมีลักษณะเป็นม้าโครงกระดูกขนาดใหญ่ ส่วนร่างครึ่งคนครึ่งอสูรก็จะมีลักษณะส่วนบนเป็นคน ส่วนล่างเป็นม้าโค้งกระดูกเหมือนเซนทอร์เลย พลังของลุงแกก็จะมีการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ดาบของลุงแกก็เคลือบฮาคิเป็นสีดำ เพลงดาบของแกก็มีความเย็นดุจน้ำแข็ง เมื่ออะไรก็ตามที่ถูกอีธานบารอนฟัน สิ่งนั้นจะถูกแช่แข็งทันที พลังลุงแกเนี่ยเหมือนบุ๊กเลยครับ มันจะเป็นพลังเกี่ยวกับวิญญาณหรือเปล่านะ แม่เซนอิธานบารอนวินาสึจูโร่เป็น5ผู้เฒ่าที่เปิดตัวออกมาได้เท่มาก หลายๆคนก็เชียร์กันว่าให้ลุงแกได้ปะทะดาบกับโซโล มันจะเป็นอะไรที่มันหยดเต็งแน่นอน บาโคสึหรืออาชาโค้งกระดูก ว่ากันว่าบาโคสึคือโยไคที่สร้างขึ้นจากกระดูกของม้าที่ถูกไฟเผาจนตาย ร่างกายไม่มีเนื้อหนัง จะมีก็แต่โครงกระดูกที่ถูกสุมด้วยไฟแข็ง 5ผู้เฒ่าที่โชว์โหดด้วยการแผ่ฮาคิแห่งราชัน เซนท็อปแมนวอลคิรีเทพนักรบแห่งกฎหมาย เซนท็อปแมนวอลคิรีตาแก่หัวล้านที่มีหนวดขนาดใหญ่ยังกับเขี้ยว เซนท็อปแมนวอลคิรีเปิดตัวร่างอสูรครั้งแรกในมังงะตอนที่ 1110 ลุงแกจะมีพลังของโฮกิหรืออสูรหมูป่าร่างอสูรของลุงแกก็จะมีลักษณะเป็นหมูป่ามีเขี้ยวขนาดใหญ่เหมือนหนวดของลุงแกเลย ส่วนบทกับพลังของลุงแกยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดครับเรายังเห็นลุงแกยืนอยู่เฉยๆคงจะสู้อยู่กับลูฟี่นั่นแหละแต่ยังไม่ถึงคิวสู้ จะมีก็เพียงแค่ลุงแกจะแผ่ฮาคิออกมาแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรลูฟี่ได้หรอกครับ โฮกิหรืออสูรหมูป่าจัดอยู่ในรูปแบบของโยไคจากตำนานจีนมันเป็นหมูป่าสองหัวที่ว่ากันว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่คอยคุกคามผู้คนอยู่ตลอดเวลา แต่บางบันทึกก็บอกว่าโฮกิเป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งฝนของจีนโบราณเมื่อใดก็ตามที่โฮกิปรากฏตัวขึ้นฝนก็จะตกตามมาในไม่ช้า 5ผู้เฒ่าผู้มีพลังในการเจาะทะลวง เซนมาคัสมาส เทพนักรบแห่งสิ่งแวดล้อม เซนมาคัสมาสตาแก่ผมยาวกับมีหนวดยาวแหลมเฟือย ลุงแกจะเปิดตัวร่างอสูรครั้งแรกในมังงะตอนที่ 1110 ลุงแกจะมีพลังเป็นอิซึมาเดะหรือวิหกหน้ามนุษย์ ร่างอสูรของลุงแกจะมีลักษณะเป็นนกขนาดใหญ่คอยาวหางยาวปีกใหญ่มีปากแหลมยาว ลุงแกเปิดตัวออกมาก็บินพุ่งไปโจมตีบาเรียที่คุ้มกันลาโบเฟตไว้จนระเบิดแถมทะลวงไปได้ด้วย ดูไปแล้วก็คงจะเก่งเลยครับโชว์เท่ด้วยการบินไปเจาะบาเรียขนาดนั้นแม่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆส่วนเรื่องพลังอื่นๆนั้นก็ยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดครับคงจะแข็งแกร่งเหมือนคนอื่นๆนั่นแหละ อิซึมาเดะหรือวิหกหน้ามนุษย์เป็นโยไคจากนิทานพื้นบ้านของญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในรูปของสิ่งมีชีวิตคล้ายนกที่น่ารำคาญ ว่ากันว่าอิซึมาเดะเป็นสัตว์คล้ายนกขนาดใหญ่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์ปากโค้งและฟันแหลมคมเหมือนเลื่อยมีกรงเล็บแหลมคมและลำตัวยาวเหมือนงูและมีปีก ว่ากันว่ามันสามารถส่งเสียงร้องหลอกหลอนเพื่อสร้างความกลัวให้กับมนุษย์ได้อิซึมาเดะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากและว่ากันว่าในตำนานจะปรากฏตัวเมื่อมีโรคระบาดเกิดขึ้นหรือมีศพเน่าเปื่อยอยู่บนพื้น แม่อย่างกับอีแร้งเลย ห้าผู้เฒ่าที่ถูกเปิดตัวออกมาครั้งแรกก็โดนหั่นเป็นท่อนซะแล้ว เซนเชฟเพิร์ดจูปิเตอร์ เทพนักรบแห่งการเกษตร เซนเชฟเพิร์ดจูปิเตอร์จะเป็นคนเดียวที่มีพลังไม่เหมือนคนอื่นๆครับ เพราะพลังไม่ถูกจัดว่าเป็นโยไค เชฟเพิร์ดจะมีพลังเป็น Sandworm หรือหนอนทะเลทรายครับ ในมังงะตอนที่ 1110 ลุงแกจะเปิดตัวออกมาเป็นหนอนตัวใหญ่ที่มีความสามารถดำดินได้ แม่ความสามารถเหมาะกับชื่อเทพนักรบแห่งการเกษตรจริงๆ ในมังงะลุงแกจะมุดดินและโผล่เข้าไปงับลูฟี่ แต่สุดท้ายก็โดนคนยักษ์โบรกี้และดอรี่ตัดเป็นท่อน แต่คงไม่ตายหรอกครับ พวกห้าผู้เฒ่าคงมีพลังฟื้นฟูตัวเองได้หมด ผมคาดการณ์ว่าทุกคนน่าจะมีพลังเป็นอมตะนะ Sandworm หรือหนอนทะเลทราย ถูกจัดอยู่ในรูปแบบของสัตว์ประหลาดที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนอนมรณะจากมองโกเลีย มันเป็นสัตว์ประหลาดที่โผล่ออกมาในภาพยนตร์และในตำนานค่อนข้างเยอะครับ ลักษณะของหนอนทะเลทรายก็จะเป็นหนอนตัวขนาดใหญ่ มีปากเป็นแฉกขนาดใหญ่ มันจะมีความสามารถมุดดำดินทรายได้ แถมยังสามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วจนน่ากลัว ถ้าใครที่ถูกมัดกลืนเข้าไปแล้วก็มีหวังสีแงแก่ นี่แหละครับ พลังและร่างอสูรของเหล่าห้าผู้เฒ่า ผู้กุมอำนาจสูงสุดของรัฐบาลโลก ทั้งๆที่มีชื่อเป็นเทพเจ้าแท้ๆ แต่กลับมีพลังเป็นปีศาจซะงั้น แถมเป็นปีศาจที่มีพลังขั้นตื่นทุกคนด้วย เรียกได้ว่า พวกเขาคือปีศาจผู้ปกครองโลกที่มีพลังโหดร้าย ตึงมือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างแน่นอน กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางจะหนีรอดเงื้อมมือของปีศาจพวกนี้ได้หรือไม่ ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ ZAX STUDIO ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX STUDIO ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 